ชลบุรีไม่ได้มีดีแค่ทะเล เดี๋ยวน้าจะพาไปรีวิวลานกางเต็นท์วิวทะเลสาบ ที่ Brothers camp chonburi พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมวิดีโอฉบับเต็มกันได้เลย มีอะไรตื่นเต้นมากมาย
สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับนยาเช่นเคยนะครับกับช่อง SK ทำไปเรื่อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนาะนาพามาอยู่ที่ชลบุรีนะครับกับลานกางเต็นท์ Brothers Camp นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศข้างหลังนะเป็นยังไงมีอะไรตรงไหนแล้วใครที่จะมาจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างเนาะเดี๋ยวนะพาไปรีวิวลานกางเต็นท์แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันข้างในได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์กันนะครับตอนนี้นาก็ ไป ด้านหลังน้านะครับก็จะเป็นเต็นท์ของน้าเองนะครับก็อยู่กับวันนี้อยู่กับ K2 นะครับอินเดียน5นะครับแล้วก็นี่ดูบรรยากาศด้านหลังน้านะครับเห็นไหม มันจะเป็น ช่องเขาช่องเขาที่ลมผ่านแล้วก็เป็น ถ้าน้า คาดไม่ผิดจะเป็นบ่อทรายเก่าหรือทะเลสาบเรียกไปอย่างนั้นก็ได้นะครับนี่ ก็จะเป็นวิวแต่ว่า โดยรอบนะครับมันจะล้อมด้วยเขาเนาะพอมันล้อมด้วยเขาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็คือถ้าลมไม่พัดเนี่ยก็จะร้อนนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดอื่นกันอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นเต็นท์ของน้าครับ K2 ก็ครอบทับด้วยตัว ไฟชีตนะครับที่เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ก็หลังจากที่เรามาจอดรถนะครับนี่เนาะหลังจากที่เรามาจอดรถนะครับก็จะจอดอยู่หลังเป็นหลังบ้านนะครับหรือหลังคาเฟ่ที่เขาเตรียมจะทำไว้นะครับ ก็จะเจอจุดเช็คอินนะครับก็เข้าไปติดต่อเช็คอิน ได้นะครับที่ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็น ทางเข้าลานกางเต็นท์ด้วยนะครับรวมถึงทางเข้าบ้านพักนะครับก็ใครสนใจบ้านพักนะครับก็จะมีบ้านพักสไตล์ นอร์ดิกนะครับไว้เตรียมไว้ต้อนรับนะครับนี่ก็สนใจติดต่อได้นะตรงนี้นะครับนาก็จะพาเดินขึ้นมาดูภาพรวมด้านบนของลานกางเต็นท์นะครับก็ตรงนี้เขาเตรียมที่จะทำคาเฟ่นะครับแต่ว่าก็ ดูบรรยากาศนะครับก็จะบรรยากาศดีมากนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์ขนาดไม่ใหญ่นะครับจุดนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับของ ที่ลานกางเต็นท์ Brothers Camp นะครับนี่ เป็นภาพมุมสูงนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ก็หลังจากที่ นาได้เดินสำรวจมาพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับกับจุดกางเต็นท์เนาะว่ามีตรงไหนกางได้บ้างนะครับแล้วก็วิวเป็นยังไงนะครับกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็รถไม่สามารถเข้ามาจนถึงลานได้นะครับจะมีรถเข็นเตรียมไว้ให้นะครับนี่จะเป็นหน้าตาของรถเข็นแล้วก็จุดเช็คอินพร้อมด้วยขายของน้ำแข็งติดต่อหมูกระทะได้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับอยู่ด้านนี้นะครับด้านหน้าที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับเป็นโรงจอดรถโชว์นะครับก็จะเป็นหลักๆที่เป็นรถ ทรงรถโบราณเป็นรถจี๊ปรถอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับก็ แล้วก็เป็นโรงจอดรถแบบ2ชั้นนะครับนี่นะครับ ก็คิดว่า น่าจะทำไว้เตรียมจอดรถโชว์นะครับส่วน ทางเข้านะครับก็จะเข้าได้2ทางนะครับ เนาะเดี๋ยวนาแพนให้ดู อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า1นะครับทางเข้า1ก็จะอยู่ติดกับที่เขาเตรียมทำเป็นคาเฟ่นะครับ เนาะ บรรยากาศที่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเจอลานกลางเต็นท์ลานแรกนะครับแล้วก็จะเป็น บ้านพักแต่ว่าเป็นสไตล์แบบ ยุโรปหน่อยนะครับนี่ นะครับนาก็เรียกไม่ถูกกันว่ามันเป็นบ้านสไตล์ไหนนะครับแต่ก็เขายังไม่ได้เปิดให้เข้านะครับ แล้วก็ ลานกลางเต็นท์นะครับแล้วก็ จุด รวมนะครับ เขาเรียกลานอเนกประสงค์นะครับศาลาอเนกประสงค์ไว้นั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อด้วยลานกลางเต็นท์นะครับนี่ลานกลางเต็นท์ที่เห็นก็จะเป็นหน้ากว้างประมาณนี้นะครับส่วนนะครับตึกนี้เนาะตึกที่เป็นสไตล์ยุโรปเนี่ยก็เขาสร้างไว้นะครับเตรียมสร้างไว้เป็นพวกหอประชุมนะครับหรือ ห้องจัดเลี้ยงนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะครับเดี๋ยวนะจะพาเข้าไปรีวิวห้องน้ำนะครับก็มีแยกเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับชัดเจนเนาะ นี่ เขาก็จะติดป้ายไปเลยกรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ห้องเป็นห้องอาบน้ำนะครับมีที่แขวน เสื้อผ้าแขวนของให้นะครับก็เป็นห้องอาบน้ำแต่ไม่เห็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ด้านหลังของน้านี่นะครับก็จะเป็น วิวนะครับตรงลานกิจกรรมด้านติดกับ ห้องประชุมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ศาลารวมนะครับที่ใช้ร่วมกันนะครับ เนาะแล้วก็มีลานเทอเรสยื่นลงไปในทะเลสาบนะครับแล้วก็มีพนักให้นั่งตรงนี้นะครับที่น้าอยู่นะครับก็จะเป็น มุมแล้วก็วิวที่เห็นของตัว ศาลากิจกรรมรวมนะครับ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็จะมี terrace ด้านหน้านะครับตรงจุดกลางเต็นท์นั่นอีกที่หนึ่งนะครับที่ไว้ให้ใช้ชมวิวถ่ายรูปนะครับ นี่ นะครับถ้าใครที่มากางบริเวณลานด้านหน้านี้นะครับก็ ข้อเสียของมัน ก็มีนิดนึงแต่ก็มีข้อดีนะครับก็คือเขาทำบังเกอร์นะครับกันดินสไลด์ด้วยกันคนตกลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะถ้าในระดับนั่งมันก็จะบังวิวด้านล่างสักหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ วิวโซน terrace ด้านหน้านะครับตรงลานกางเต็นท์นี้ก็จะเห็นวิวที่สวยงามไปอีกแบบนะครับเขาก็จะทำเป็น terrace เป็นลานกิจกรรมเอาไว้ให้นั่งชมบรรยากาศนะครับก็จะเป็นวิวของลาน
ตรงนี้
terrace ด้านลานกางเต็นท์นะครับก็ จะเห็นวิวประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ไว้ให้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็มี จุดที่ให้ขึ้นมากระโดดน้ำนะครับกระโดดได้จากตรงนี้เลยถ้ากล้ากระโดดนะครับก็สูงประมาณสักเกือบ10 เมตรนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็จะกระโดดลงไปได้นะครับแต่ว่าก็จะ ว่ายขึ้นนู่นนะครับไกลหน่อยนะครับ แล้วก็เล่นน้ำได้นะครับแต่ว่าต้องมีเสื้อชูชีพนะครับก็เสื้อชูชีพก็จะมีให้เช่านะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนู้นก็ตกปลากันนะครับ นู้นก็สามารถตกปลาได้นะครับแต่ว่า ตกต้องไปตกฝั่งตรงข้ามนะ
ตรงนี้สมุนไพร
ตอนนี้นะก็อยู่ตรงที่จุดชมวิวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้จุดชมวิวตรงหน้าลานกลางเต็นท์นะครับ นี่เนาะเดี๋ยวให้ดู นี่ด้านหลังก็จะเป็น terrace นะครับ ก็ลานกลางเต็นท์นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไว้ให้นั่งถ่ายรูปนะครับ เป็นลานหินยื่นลงไปในน้ำนะครับยื่นลงไปในน้ำแต่อยู่สูงจากน้ำครับประมาณ10 เมตรน่าจะได้นะครับ10 กว่าเมตรนี่เนาะครับตัวนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของโซนลานกลางละ นะครับด้านหลังของน้านะครับก็จะเป็นโซนลานกลางที่น้าได้กางเต็นท์อยู่นะครับก็เป็นลานที่
ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับไป
step 2นะครับลงมานะครับ ก็จะเป็นลานจะเป็น step step ไปนะครับซึ่งลานที่เป็นหญ้าตรงนี้กางได้หมดนะครับเดี๋ยววิวด้านหน้าน่าจะให้ดูใครที่มาได้ก่อนนะครับก็จะเห็นวิว ประมาณนี้ครับ ใครที่อยู่ด้านหน้าเนาะแต่ว่าข้อเสียก็จะมีบังเกอร์บังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้กางได้หมดนะครับ กางได้หมดโซนนี้นะครับก็จะเห็นวิวประมาณนี้แล้วก็อยู่ตรงสไลเดอร์นะครับก็ขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ได้จากตรงนี้นะครับก็มีสไลเดอร์คู่นะครับ ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นลงสไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นสไลเดอร์คู่นะครับ ไหลลงน้ำไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรือนะครับพายเรือได้นะครับก็จะมีทางลงไปนะครับพายเรือได้เจ็ตสกีได้นะครับแต่ก็ต้องติดต่อ ที่ ลานนะครับ ต้องติดต่อที่ ลานก่อนนะครับว่าจะทำกิจกรรมนะครับ ลานที่ อยู่ด้านหน้ากับบ้านพักหมู่ นอร์ดิกตรงนี้นะครับ ก็วิวที่เห็นนะครับก็จะเป็น วิวหมู่บ้านนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ถึงจะเห็นทิวเขานะครับเนาะ นี่ถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ตรงนี้เป็นช่องลมพอดีเลยนะครับตรงนี้ ช่องลม ก็เหลี่ยมที่จุได้ประมาณด้านหน้าประมาณ2เต็นท์นะครับ 2-3 เต็นท์ก็จะสวยมากนะครับเหลี่ยมด้านนู้นนะครับเดี๋ยวพาหน้าพาไปดูนี่นะครับก็จะเป็น วิวนะครับในเหลี่ยมที่ ตรงที่น้าบอกนะครับก็จะเป็นแหลมยื่นออกไปนะครับด้านหน้า แล้วก็ วิวก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ แต่ว่าเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าได้ก็จะมีถ้าเต็นท์เล็กก็จะอยู่ได้สัก3หลังนะครับโซนนี้ถ้าใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนาจะพาไปดูด้านหน้านิดนึงก็จะมี บังเกอร์นะครับบังสักนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับในโซนที่นาบอกเนาะก็จะเห็นมีบังเกอร์บังอยู่สักนิดหนึ่งนะครับกันน้ำเซาะเขาทำไว้กันน้ำเซาะนะครับแล้วก็เป็นหินขึ้นมานะครับแบบนี้เลยก็เป็นห้องน้ำ ตรง จุดที่2นะครับเดี๋ยวนาพาเข้าไปดูห้องน้ำชายนะครับ ก็จะเป็นด้านกองอำนวยการตรงนี้ก็จะเป็นเช่าเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็เข้ามาทางเข้าห้องน้ำก็จะเจอที่ล้างหน้าล้างมือนะครับเข้ามาก็จะเป็นโถฉี่นะครับก็มีพัดลมให้นะครับห้องน้ำค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำแบบแยกนะครับ แยกเปียกห้องเปียกห้องแห้งนะครับรวมอยู่ในห้องเดียวกันนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับค่อนข้าง ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องอาบน้ำกันนะครับก็สำหรับนะครับ ที่นาพามาดูทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวนาก็จะสรุปให้ฟังพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวนาขอรีวิวอีกสักคืนนึงก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ส่วนที่จะต้องเตรียมมาเลยแน่ๆนะครับต้องไม่พัดลมกับแอร์นะครับเพราะว่ามันอยู่ในหุบเนาะมันก็ค่อนข้างถ้าเกิดว่าไม่มีลมเนี่ยมันก็จะอบอ้าวนะครับต้องมีพัดลมที่นี่เขามีไฟให้ใช้นะครับแล้วก็ค่าบริการนะครับก็250 บาทนะครับต่อคนต่อคืนนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็ เซเว่นนะครับ เข้าบริการถึงนะครับหมายถึงว่าสั่ง Delivery เข้ามาได้นะครับแล้วก็ที่นี่มีหมูกระทะนะครับให้ ถ้าเกิดว่าเราสนใจสั่งนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มมีน้ำแข็งจำหน่ายนะครับเนาะ นี่นะครับใครสนใจสั่งหมูกระทะหรือ เครื่องดื่มน้ำแข็งมีที่นี่มีจำหน่ายนะครับอยู่โซนติดกับห้องน้ำนะครับด้านหน้า ของบ้านนอร์ดิกนะครับ อันนี้ในส่วนโซนของที่เป็น ใต้ต้น ลูกท้อนะครับก็ดีนะครับก็สวยนะครับวิวสวยนะครับ นี่นะครับซึ่ง ใครมาก่อนได้สถานที่สวยๆก่อนนะครับตรงนี้เนาะ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เนาะก็เช้าของวัน ใหม่ละซึ่งเราได้ทำการพักมา1คืนนะครับที่ลานกางเต็นท์ของ Brothers Camp Chonburi นะครับก็เดี๋ยวน้าจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับที่นี่ก็ ขั้นแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับสำหรับ ภูมิศาสตร์ที่นี่นะครับก็ ทิศตะวันตกอยู่ด้านข้างด้านหลังห้องประชุมหอประชุมนะครับทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนั้น นะครับทิศตะวันออกก็อยู่ฝั่งบ้านนอร์ดิกนะครับอันนี้อันแรกที่ต้องรู้เพราะว่าเราจะได้ เขาเรียกจัดการ เรื่อง ทำเลการกางเต็นท์ได้ถูกว่าถ้ามีร่มไม้ก็อาจจะกางฝั่งไหนของร่มไม้เพื่อที่จะต้องการให้ได้รับแดดตอนเช้าหรือตอนเย็นไม่ให้รับแดดเพราะตอนเย็นแดดมันร้อนกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่วนต้นไม้ก็มีต้นไม้ใหญ่จำนวนน้อยนะครับก็มีหลักๆจะเป็นร่มมะม่วงมี ร่มมะขามนะครับก็มีอยู่ไม่ ร่มไม่เยอะเท่าไหร่เนาะถัดมา สิ่งที่จะต้องรู้อีกก็จะเป็น พื้นนะครับพื้นจะมี เขาจะปรับเป็นสเต็ปเป็นระดับไล่จากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกทิศตะวันตกสูงสุดทิศตะวันออกต่ำสุดนะครับจะไล่ระดับเป็นอย่างนี้ นะครับก็สิ่งที่เราต้องรู้ถ้า เป็นหน้าฝนเรา ไม่อยากรับน้ำ จำนวนเยอะเต็มๆเราก็ต้องอยู่ทิศตะวันตกเพราะว่ามันสูงสุดนะครับน้ำก็จะไหลลงมาคือพื้นที่เนี่ยเขาจะเป็นที่ลาดเอียงอย่างนี้เป็นระดับระดับระดับแล้วมันจะรับน้ำจากด้านบนไหลไหลไหลถ้าเกิดว่า ฝนตกแรงเนาะก็อันนี้พูดถึงในกรณีฉุกเฉินที่ฝนตกแรงน้ำมันจะไหลลงมาถ้ายิ่งอยู่ต่ำสุดนายิ่งรับน้ำเยอะสุดยิ่งเปียก เยอะสุดพื้นเต็นท์นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ควรระวังสำหรับหน้าฝนที่ใครจะมาเนาะถัดมาก็ในส่วนของเขามี ห้อง เขาเรียกเป็น บ้านพักแล้วกันเป็นบ้านพักสไตล์นอร์ดิกก็คืนหนึ่ง 1,800 แล้วก็มีห้องที่เป็นกระโจมนะครับเป็นห้องพักเหมือนกันคืน 1,400 นะครับก็ใครสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับส่วนห้องน้ำนะครับก็จะมี ทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับห้องน้ำชายนะเนาะก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น2ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น2ห้องสำหรับโซนด้านล่าง ที่ตะวันออกส่วนที่ตะวันตกก็จะที่นาไปดูไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นห้องอาบน้ำ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ควรระวังก็คือที่นี่มีน้องหมาน้องแมว ที่ ควรระวังก็คือเรื่องของกินนะครับควรเก็บ ให้เรียบร้อยหลังจาก กินเรียบร้อยหรือหลังจากทำกิจกรรมเรียบร้อยตอนกลางคืนแล้วก็เก็บ เข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับป้องกันน้องมาลื้อนะครับขยะนะครับก็ควร เอาไปทิ้งเลยไม่ควรเก็บไว้ที่หน้าเต็นท์นะครับเพราะเดี๋ยวน้องอาจจะคาบไป กินหรือคาบไปทำให้มันกระจุยกระจายได้นะครับเนาะแล้วก็ระวัง อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง น้องหมาอะไรเงี้ยจะมากัดได้ก็มันอาจจะไม่ได้ดุหรอกแต่ก็ไม่รู้ว่าในแต่ละครั้งเนาะก็ให้เราระมัดระวังนะครับ ที่นี่ก็เล่นน้ำได้แต่ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพมี Wi-Fi นะครับก็ไปขอรหัส Wi-Fi กับน้องพนักงานตรงจุดเช็คอินได้มีน้ำแข็งขาย ก็มีหมูกระทะนะครับให้สั่ง เซเว่นเดลิเวอรี่เข้าถึงเนาะ แล้วก็บริเวณรอบๆภายใน2กิโลเนี่ยมี เซเว่นมีร้านกาแฟมีตลาดนัด มีตลาดขายของชุมชนค่อนข้างครบนะครับก็ ถือว่า มาที่เดียวก็ครบ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ต้องเตรียมพัดลมหรือไม่ก็แอร์มาเพราะที่นี่อยู่ในหุบนะครับมันเป็นเขาล้อมรอบนะครับซึ่งบรรยากาศถ้าไม่มีลมนะครับมันค่อนข้างอบอ้าวนะครับ แล้วก็ต้นไม้น้อย ถ้ามี tarp ดีๆก็ควรกาง tarp นะครับ และที่นี่ก็จะคิดค่า tarp เฉพาะวันอาทิตย์นะครับคิดค่า tarp ที่กางแยกจากเต็นท์นะเนาะถ้าเรากางกลุ่มเต็นท์ก็อันนั้นเป็นเรื่องปกติก็คิดในราคาเต็นท์นะครับ ส่วนวันอื่นเขาจะไม่ได้คิดค่า tarp เพราะว่าเขาลานอาจจะไม่เต็มนะครับก็จะเป็น เรื่องปกติส่วนดินที่ปักสมออันนี้สำคัญนะครับที่นี่นะครับอย่างน้อยสมอควรจะ30เซนขึ้นไปเพราะว่าดินเป็นดินเท่าที่นะลองปักสมอดูเป็นดินทราย ด้านบนดินทรายด้านบนที่จะเอามาน่าจะเอามาเพื่อปลูกหญ้านะครับแล้วถ้าสมอเราสัก20เซนอะไรเงี้ยหรือ15เซนที่เขาแถมมาเนี่ย นาคิดว่ามันแล้วมันอยู่ที่เขาช่องลมด้านหลังเห็นไหมเขาที่เป็น ตีนเขามาชนกันเนี่ยมันจะเป็นช่องลมวิ่งผ่านนะถ้าช่วงที่มรสุมหรือช่วงที่ลมวิ่งผ่านตรงเนี้ย เดี๋ยวสมอเราจะเอาไม่อยู่นะครับอย่างน้อยต้องมี30เซน40เซน40เซนนี่ก็หนักไปสัก30เซนกำลังดีนะครับ เนาะก็แล้วก็เตรียมความพร้อมเผื่อ ช่วงลมอีกเรื่องนึงก็คืออยู่ข้างกับMountain นะครับ Mountain Camp ชลบุรีนะครับนี่ Brothers Camp ชลบุรีอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็วิวเป็นวิวคล้ายๆกันวิวบ่อทรายเหมือนกันนะครับเห็นวิวทำเลเขาลูกเดียวกันนะครับและ ทั้งสองที่ก็เสียงรถรบกวนเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ข้างถนนนะครับซึ่งถ้าน้าบอกถ้าเกิดจะเงียบกว่าก็เป็น Mountain นะครับชลบุรี Mountain นะครับเงียบกว่าเพราะอยู่ไกลถนนมากกว่าส่วน ที่ Brothers Camp ก็ใกล้ถนนมากกว่านะครับก็จะมีเสียงรถรบกวนนะครับก็อันนี้เนาะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ก็จะมี แค่นี้แหละก็เข้ามา จองในเพจเข้ามาก็จะดีกว่า เพื่อจะได้ เขาจะได้เช็คจำนวนคนด้วยเราจะได้รู้ด้วยว่าเต็มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์จะเต็มเนาะก็จองมาในเพจจะดีกว่า หรือไม่ถ้าไม่งั้นก็ลองลุ้นมาดูครับ ก็ walk in เข้ามาหรือไม่ก็ถ้า walk in เข้ามาเต็มก็อาจจะไปลานข้างเคียง แต่ก็น้าก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสเนาะอยากให้ จองเข้ามาก่อนเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ ว่าน้าจะพาไป เทสลานที่ไหนหรือพาไป กางเต็นท์หรือทำกิจกรรมอะไรที่ไหนอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ